สวัสดีค่ะ พบกับรายการสำนวนอังกฤษติดปาก ที่จะพาทุกคนไปพบกับสำนวนเด็ดๆ ให้พูดกันให้เข็ดจนติดปากค่ะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงสำนวน make a promise ให้สัญญา keep a promise รักษาสัญญา และคราวนี้เรามาพูดถึงสำนวนผิดสัญญานั่นก็คือ break a promise นั่นเองค่ะ ประโยคตัวอย่างของเรานะคะ I told you I never break a promise ซึ่งแปลว่าฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่เคยผิดสัญญา เป็นยังไงกันบ้างคะกับสำนวนเกี่ยวกับสัญญาที่เราได้นำเสนอมาทั้งหมดนี้ แล้วอย่าลืมนำไปใช้กันให้ติดปากนะคะ และพบกันได้ใหม่คราวหน้ากับรายการสำนวนอังกฤษติดปาก สวัสดีค่ะ